สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผม ISR Tactical นะครับ Airsoft Training วันนี้นะครับ เราจะมาฝึกการยิง Double Tap นะครับ พร้อมกับ Reload กระสุนนะครับผม คือเราจะยิงนะครับชุดแรกนะครับ สอง นัด แล้วเปลี่ยนกระสุนนะครับ แล้วยิงอีก สอง นัดนะครับผม โดยใช้เวลานะครับไม่เกิน หก วินะครับผม ส่วนการฝึกซ้อมจะเป็นยังไงนะครับ เราไปติดตามชมกันนะครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นการฝึกง่ายๆนะครับ ตามลำดับนะครับผม เราเริ่มจากขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วค่อยๆเพิ่มความยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนเทคนิคนี้นะครับก็พัฒนามาจากเทคนิคแรกๆนะครับ เพิ่มความยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โดยเราอาจจะใช้เวลามากกว่า หก วินะครับ ก็ไม่ต้องไปเครียดนะครับผม คือเราฝึกเพื่อสร้างความเคยชินนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปการฝึกเทคนิคง่ายๆนะครับผม หากใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เผื่อครั้งหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ